สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูแพงจะมาแนะนำท่าออกกำลังกาย ยืดกล้ามเนื้อข้างลำตัว แล้วก็บ่าไหล่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นั่งตัวตรงเหมือนเดิมนะคะ พับพับขาขวาขึ้นมาด้านบนนะคะ นั่งโลตัสแล้วพับขาซ้ายขึ้นมา ถ้าไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวนั่งท่าที่สบาย ขาขวาอยู่ใน ขาซ้ายอยู่นอก ก้นสองข้างแนบพื้น เพื่อที่จะให้แกนกลางลำตัวเราตรงนะคะ กระดูกสันหลังตรงนะ แล้ว ยืดอกไปค่ะ เปิดไหล่ไป แล้วหายใจเข้ายกแขนขึ้นสองข้าง หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ หมุนลำตัวไปทางด้านขวานะคะ มือซ้ายวางที่หน้าขา แล้วมือขวาวางที่พื้น แล้วยืดตัวไปค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวห้ารอบ เสร็จแล้วหายใจเข้ายกลำตัวกลับมาค่ะ แล้วหายใจออกหมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ ยืดตัวไปค่ะ เสร็จแล้วหายใจเข้ายกตัวกลับมาค่ะ แล้วหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก แล้วหายใจเข้า แล้วหายใจออก แล้วหายใจเข้า แล้วหายใจออก แล้วนั่งตัวตรงนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำแบบนี้สัก สองสาม รอบก่อน ลองดู ยืดเท่าที่ทำได้ รอบครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะยืดไปได้ไม่สุดนะคะ มือด้านที่วางไปด้านหลังนะคะ เราอาจจะไปได้ไม่ลึก ก็วางพอประมาณใกล้ๆลำตัวก็ได้ แต่เน้นว่าลำตัวเราจะยืดตรง เพื่อที่จะได้ยืดลำตัวด้านข้าง แล้วก็ปอดเราได้ทำงานดีนะคะ แล้วเฉยหน้ามองไปด้านหลัง มันจะช่วยได้เยอะนะคะ โอเค วันนี้แค่ท่านี้ก่อนละกันนะคะ แล้วก็รวมๆกันแล้วเราค่อยๆทำไปรอบหน้าเนี่ย เราจะค่อยๆเพิ่มท่านั่งไป ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพดี รอดพ้นจากภาวะวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ